สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเนื่องในวันเด็กนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่า stream แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ใครที่มาดูกันแล้วก็แวะมาทักทายกันได้นะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนในวันเด็กด้วยนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้วันเด็กนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ อืม มาดูใครใครเข้ามาดูกันแล้วแวะมาพูดคุยกันหน่อยนะ นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูกันแล้วนะครับ วันนี้ผมมา stream นะครับผมในเกมของ Free Fire นะวันนี้เรามา stream Free Fire นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าใครเข้ามาดูหรือยังครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วอ่ามีคนมาพิมพ์แล้วสวัสดีนะครับผม สวัสดี อี เค ซี เอ ไอ นะครับสวัสดีครับ อืมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมที่มาดู stream นะครับ ในตอนนี้เลย อืมสวัสดีทุกคนอย่าไปคังกาเนาะ นะครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสุขสันต์วันเด็กนะครับทุกคนเลย ใครมีอะไรอยากถามผมนะครับถามกันมาได้นะครับ ถามกันเข้ามาได้เลยใครที่มีอะไรที่อยากจะถามผมนะในตอนนี้นะครับ มีไหมครับถามกันมาได้นะ